คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งไม่เหมาะกับบุคคลทั่วไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง หรือชวนผู้ปกครองมาดูด้วย
ป้างัวหลายแท้พี่น้องเอ้ย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ที่เขาเบิ่งคลิปนี้เบิดสุขุทุกคนพี่น้อง มื้อนี้กะพามาเบิ่งงัวพี่น้องโอ้อยู่ในเฮือนนี่แหละพี่น้องงัวจักมันมาแต่ไส หลายแต่แท้ผู้ เบิ่งหันบินไปเบิ่งเลย มีแต่งัวมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยสิลัก เสียงัวไปขายก่อนพี่น้องจับไปขายก่อนจักโต เดี๋ยว นับเบิ่งเฮาสิมานับเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮือนข่อยมันอยู่แคมป์ทุ่งนาเนาะ งัวกับคำมานี่งัวมันสิลงมาต้อมอยู่แถวนี้เนาะ งัวนี่มันสิลงมาอยู่แถวนี้ตอนค่ำมาตอนแลงเนาะ มันมาแต่หากินอยู่โคกอยู่ป่าเนาะมันก็สิลงมาอยู่แคมป์เฮือนข่อยนี่ล่ะ มื้อนี้ล่ะข่อยสิมาลักเอาไปซอยจุพี่น้อง <laughs> เอา สิมานับเบิ่งก่อนเนาะทุกคนว่างัวจักโตเนาะ งัวไผก็บ่ฮู้เนาะเป็นงัวชาวบ้านแถวนี้เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 13 ประมาณ70โตทุกคน เบิ่งดูงัว70โต โคตรหลายเลย เดี๋ยวมื้อหน้าสิ ลงมาอีกมื้อหน้าสิเอาจับมาไว้ซอยจุเลยทุกคนมาเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดที่อยากกินซอยจุนำข่อย เพราะว่ามื้อนี้เห็นงัวแล้วมื้อนี้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนมื้อนี้มื้อหน้าเจอกันใหม่ทุกคน คลิปนี้กะ บ่มีหยังหลายทุกคนกะ มาถ่ายงัวให้เบิ่งเนาะบรรยากาศยามแลง อยู่บ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮาบ่แม่นอีสานเด้อเว้ย บรรยากาศฝั่งลาวเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้เพื่อเป็นเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย